มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลยปีใหม่มาไม่กี่วันณบ้านหลังนี้ที่มีสาวแสนสวยอยู่หนึ่งคนเธอคนนี้
ตื่นมาแบบหน้าสดหัวกระเซิงใครโทรมาแต่เช้าถ้าขายประกันนี่จะด่าให้เช็ดเลย ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณปิตินันท์ผมโทรจาก ซี พี นะครับคุณที่ไปสมัครงานกับ ซี พี ใช่ไหมครับวันนี้เราจะขอเรียกสัมภาษณ์คุณนะครับ
สัมภาษณ์เหรอแล้วเรายื่นใบสมัครงานไปตอนไหนวะ
ฮะว่าไงนะวะเอ้ยครับ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรค่ะ
แล้วมาวันนี้เลยจะได้ไหมครับ
ก็ได้ค่ะได้งั้นไปแบบหน้าสดๆเลยนะคะ
ไม่ต้องสดมากหรอกครับแต่งตัวหน่อยก็ดีนะครับรีบมานะครับผมรออยู่
แต่จะว่าไปเสียงผู้ชายคนนี้ก็หล่อดีเนาะ เสียงยังกับคุณชายเลยคุณชายปรวุฒิจุฑาเทพแน่หรือจะเหมือนป๊อบต้องป๊อบแน่ๆป๊อบแน่ๆ
โป๊บครับโป๊บปุงปิงฟุงฟิงมีอะไรติดหน้าโป๊บหรือเปล่าครับ โอ้โหใกล้มากเลย
ป๊อบมุดหนีไปไหนแล้ว
เออโป๊บปุงปิงไงครับ
อุ้ยเออ
เออเออ
เปล่าเปล่าเปล่าค่ะไม่มีอะไร
เออเออ นึกว่าจะกินเลือดผม
เออสัมภาษณ์เลยดีไหมคะ
งั้นลองเล่าประวัติแบบสั้นๆให้ฟังหน่อยนะครับ สั้นๆนะ
งั้นสั้นๆก็พอนะคะ
ฮะ ครับ สั้นๆเธอเล่าสั้นมากสองชั่วโมงผ่านไป
ตอนอยู่เมืองจีนทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยล่ะคะพี่ไปกินหมี่กินซาลาเปากินเกี๊ยวพอเลี้ยวกลับบ้านไปเจอมาม่าอีกสองชาม <laughs> เรื่องก็มีอยู่ประมาณนี้สั้นๆค่ะพี่ เออเงียว โอ้น้ำท่วมปากเลยเหรอพี่ ไฟไหม้
เฮ้ยพระอินทร์เรียกเข้าเฝ้า ต้องบอกว่าเรื่องของน้องน่าติดตามมากยิ่งกว่าละครช่องสามดิจิตอลอีกนะครับใช้ได้เลยคุณสมบัติน้องเนี่ย
หนูอยู่นี่ค่ะ
แก้วไปอยู่นั่นเมื่อไหร่วะ
ถ้าง่วงมากพี่ไปนอนก่อนดีไหม
<laughs> พี่ไม่ง่วง แค่น้องเล่าจนพี่เพลินเลยไปเฝ้าพระอินทร์แค่สองชั่วโมง <laughs> StudioFun ภูมิใจเสนอ รักนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
ยอมรับเลยค่ะว่าผู้ชายที่หลับและน้ำท่วมปากนั้นน่ะน่ารักมีเสน่ห์เอ๊ะหรือว่าเราแอบรู้สึกดีกับเขาแล้วนะ
จริงๆแล้ว ผมก็ไม่ต่างอะไรไปจากเธอหรอกครับวันที่ได้เจอเป๋าเป่าแล้วผมนอนคอหักน้ำท่วมปากผมก็รักเธอมากตั้งแต่วันนั้นเลยล่ะครับ <laughs> ชอบอย่างนี้ต้องโทรไปคุยตามภาษาผู้สัมภาษณ์งานที่ดีต้องตามงานครับต้องตามงาน ต้องปั้นเสียงหล่อโอ้โห โอ้สวัสดีครับคนสวย จำพี่โป๊ปุงปิงได้ไหมครับที่นอนน้ำท่วมปากวันนั้นจะว่าอะไรไหมถ้าพี่จะชวนน้องไปกินหมี่กินเกี๊ยวแล้วเลี้ยวไปกินหอยจ้อกัน <laughs> หรือถ้าน้องไม่ชอบกินเกี๊ยวเราไปเที่ยวกลางคืนก็ได้นะครับรับรองแอบไปพ่อแม่ไม่เห็นแน่ๆ <laughs> งั้นเหรอกูเนี่ยพ่อเป่าเป่าถ้ามึงพาลูกกูไปกินหอยจ้อกูล่อมึงแน่ไอ้โป๊ปุงปิง
นี่พวกแกคิดจะชวนฉันออกมาเจอก็โทรมาอย่างเงี้ยรู้หรือเปล่าว่าฉันพร้อมหรือไม่พร้อมรู้ไหมวันนี้ฉันไม่อยากไปไหนเลยนะแกฉันไม่พร้อมไม่พร้อม เหรอ
เนี่ยเหรอสภาพคนไม่พร้อมจะออกไปข้างนอก นึกว่าจะไปเดินแคทวอล์ก
แค่ชวนไปกินหอยจ้อพ่อเขาจะล่อกูแล้วแต่คิดถึงทำไงดีต้องโทรไปดีกว่าเจอพ่อชวนไปกินหอยจ้อด้วยกันเลยว้ายโอ้ยถ้าพ่อพกปืนออกมาด้วยก็ซวยสิวะกรูไม่โทรดีกว่าแต่คิดถึงอ่ะ <laughs> นั่งหัวเราะคนเดียว
ไม่พร้อมจะไปไหนไม่พร้อมจริงๆเนอะใครโทรมาชวนเปล่าวะ เฮ้ย แชทมานี่นะใครอ่ะ เฮ้ยพี่แจ็คแฟนฉันดูหนังกันไหมครับเฮ้ยชวนดูหนังด้วยอะ
นี่โอ้โห ไอ้แจ็คแฟนฉันเพิ่งเลิกกับแฟนมานี่ไอ้แจ็คอ้วนดำมันจีบเพื่อนเราชัวร์เลยเฮ้ยไม่เจียมตัวทั้งอ้วนทั้งดำ
ไม่ใช่แจ็คแฟนฉัน จะบ้าเหรอฉันไม่ชอบอ้วนดำ จีบเจิบที่ไหนกันเล่าไม่ชอบหรอกจ้างก็ไม่ชอบไงก็ไม่ชอบไม่มีทาง
งั้นฉันนับหนึ่งถึงสิบนะถ้าไม่ลุกไม่ต้องไปอีกเลยโอเคปะ กล้าไหมล่ะ <laughs> กล้าเปล่า โอ้โหกูยังไม่ทันนับหนึ่งเลยมันไปละเหมือนใครถีบมันไป
อืม มันรักเพื่อนมากมันทิ้งเพื่อนไว้ในบรรยากาศที่วังเวง
ครั้งนั้นน่าจะเป็นครั้งแรกครับที่น้องเป่าๆกับผมได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเน่ะหลังจากนั้นเราสองคนก็สนิทกันมากขึ้นคุยกันแทบทุกวัน แหมน้องเป่าๆนี่น่ารักจุงเบยดูเรียบร้อยกว่าที่พี่คิดเอาไว้อีกนะครับเนี่ยสงสัยที่บ้านเน้นมารยาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใครๆก็บอกว่าเป่าเป่าเรียบร้อย
ใครหยิกติ่งหูไม่ทราบครับ เมื่อทุกอย่างมาลงตัวเราก็เป็นแฟนกันครับแต่ในขณะที่ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดีแต่มีอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ
ฉันรู้ว่าแกกำลังคบผู้ชายคนหนึ่งฉันบอกได้เลยนะว่าฉันไม่ปลื้มเขาเลยเข้าใจไหม อืมมามี ไม่ต้องมาทำหน้าเหมือนฉัน ต้องให้บอกกี่ทีว่าฉันไม่ชอบ เกิดมาได้ยังไงหน้าเหมือนแม่ไม่มีผิดเลย
ใช่ครับในสายตาผู้ใหญ่ผมยังอาจจะไม่ดีพอที่จะทำให้ท่านมั่นใจว่าผมจะดูแลลูกของท่านได้ แต่ผมไม่เคยท้ออยู่แล้วครับผมสัญญากับตัวเองว่าผมต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้ครอบครัวของน้องเป่าเป่ายอมรับในตัวผมให้ได้ครับ แต่แล้ว แต่แล้ว เรื่องใหญ่เรื่องที่ไม่คาดคิดกับเราสองคนก็เกิดขึ้นจนได้ครับนั่นคือวันนั้นวันนี้ เอามาเร็วเซลฟี่กันแล้วหนึ่งสองสามแชร์นี่เราชอบเจอกันในบรรยากาศที่วังเวง
อืม
มีเราสองคนมาเซลฟี่กันหนึ่งสองสามซ้ำแชร์มีซ้ำด้วยเว้ยเอาซ้ำแชร์ซ้ำแชร์ซ้ำตลอดเอาพร้อมแล้วหนึ่งสองซ้ำแชร์เอาเลยเฮ้ยทำไมเป่าเป่าเป็นพลังงานลึกลับไปแล้วเหลือกูคนเดียวเออเฮ้ยเป่าเป่าง่วงก็ไม่บอกแอบไปนอนเมื่อไหร่เนี่ยเป่าเป่าเป็นไรไปจ้า เป่าเป่า
พี่แจ๊คเป่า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 เดินไม่ได้ขาชาไปหมดไม่รู้เป็นอะไร
ถ่ายเซลฟี่จะเป็นลมเลยเหรอ ขาชาเดินไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่มีพี่อยู่สักคนหนึ่งจะไปไหนก็ได้พี่จะพาไปทุกที่ในโลกนี้เลย
แบกเป่าเป่ามาสองกิโลแล้วนะพี่แจ๊คไม่เหนื่อยเหรอ
ขอแค่ได้ทำเพื่อเป่าเป่าไม่ว่าจะกี่กิโลพี่ก็ทนได้พี่จะไม่บ่นแต่กูเริ่มเดินช้าแล้วล่ะ
ยอมรับค่ะ ว่ารู้สึกภูมิใจที่เป่าเป่ามีคนที่รักและพร้อมจะดูแลเป่าเป่าขนาดนี้รู้ไหมคะพี่แจ็คพี่เหมือนฮีโร่พี่เท่มากเลย
เฮ้ย ซัมซุงฮีโร่เหรอจ๊ะจะบอกให้ว่ากูก็จะตายอยู่แล้วเหมือนกันโอ้เป่าเป่ากินควายมาหรือไงเนี่ยหนักเหลือเกินโอ้ยแหนบสั่นโชกพริ้วหมดแล้ว ถ้าหายแล้วลดความอ้วนแต่ละเป่าเป่าโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยแหนบหักแล้วโอ้ยแหนบหัก
แต่ในที่สุดเรื่องมันก็ร้ายแรงกว่าที่คิดไว้ค่ะ เป่าเป่ากลายเป็นคนเดินไม่ได้เป็นปีเลยค่ะ ขาเขาไม่รู้สึกดูสิเขาไม่สบายขนาดนี้ยังมีอารมณ์เล่นอีกนะ
เล่นอะไรลองเทสน้ำหนักดูดึงดึง
อืม อืม
ดึงดึง
อืม
หนักกว่าดัมเบลอีกนะดึงดึงอุ้ย หน้าตาบอกว่าชื่นชมครูมากเลย เงอก็พี่ไม่อยากให้เป๋าเป่าเครียดยังไงล่ะจ๊ะเชื่อพี่สิยังไงเป๋าเป่าก็ต้องเดินได้เชื่อพี่นะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้น้ำเสียงส่อเสียวมากเลย
งั้นเอาอย่างนี้ เข้ามาใกล้ๆสิคะเป่าเป่ามีอะไรจะบอก
เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้มี love scene แน่ๆเลยบอกแล้วว่าน้ำเสียงส่อเสียวใกล้แล้วจ้าใกล้แล้วจ้าเอาเลยจ้าเป่าเป่าเอาเลยจ้า น้ำท่วมปากมากกว่ากรูอีก
โอ้ย เป่าเป่าแค่จะบอกว่าเป่าเป่าคลื่นไส้
เหรอ
เอายาให้หน่อย
เขาบอกว่าข้าวหอมมะลิด้วย เออปึ๊บยังมีก๊อกสองเหรอจ๊ะเดี๋ยวพี่ไปหยิบยามาให้ แบบนึงกินไปสองเม็ดเพื่อความเป็นมงคลของชีวิต กูทำไปได้
สองปีผ่านไป พี่แจ็คยังคงไม่ไปไหนอยู่ข้างๆเป่าเป่าตลอดมาจนวันที่อาการของเป่าเป่าเริ่มดีขึ้น แต่คนที่ยังคอยอยู่ข้างๆเป่าๆก็ยังเป็นผู้ชายคนเดิม
อืม
คือพี่แจ็คนั่นเองค่ะ
อืม เหมือนหลับอยู่ในสวนดอกไม้ กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ อืม
ความดีของพี่แจ็คไม่ใช่แค่เพียงชนะใจเป่าๆ แต่มันยังได้ชนะใจครอบครัวของเป่าๆทุกคนด้วยค่ะ ปลื้มจ้ะลูกหน้าลูกเหมือนแม่เด๊ะ
แล้วเรื่องร้ายๆก็ผ่านพ้นไปเป่าเป่าหายดีครับ มันเหมือนเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยก็ว่าได้ล่ะครับ
พี่แจ็คเหนื่อยไหม มาดูแลเป่าๆแบบนี้ทุกวันเน่ะไม่กลัวโดนไล่ออกเหรอ
ไล่ออกกันเหรอ เรื่องไล่ออกพี่ไม่กลัวหรอก ตกงานจะหางานเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าไม่มีเป๋าเป่าแล้วพี่จะหาใครแทนได้เล่านี่คม คำนี้กูคิดไว้หลายเดือนแล้วนี่ โดนโดน จริงๆแล้วพี่ไม่อยากดูแลเป๋าเป่าแค่ช่วงเป๋าเป่าไม่สบายหรอกนะ งับนี่ เป๋าเป่า จะเป็นไปได้ไหมถ้าพี่จะขอดูแลเป๋าเป่าไปตลอดชีวิตเนอะ นั่นยิ้มอย่างเงี้ยไม่ต้องฟังคำตอบก็รู้ใช่ไหมครับ <laughs> แล้วผมก็ตกงาน สุดท้ายแล้วก็คงเหมือนใครบางคนพูดเอาไว้นะครับว่าความรักอาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน แต่จะมีสักกี่คนที่พร้อมจะเดินเคียงคู่กับเราในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะร้ายหรือดีก็ตามจริงไหมครับ และถ้าคุณได้เจอคนคนนั้นแล้วก็ขอให้ดูแลและรักษาเขาให้ดีนะครับ ขอให้ทุกท่านสมหวังในความรักเหมือนเราสองคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ